สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้ผมเนี่ย Banana Kung Ch อีกแล้วนะครับ ก็ ผมขอพูดเบานิดนึงนะเนื่องจากว่าตอนนี้เขานอนกันหมดแล้วนะ แล้วก็วันนี้มีข่าวดีพิเศษครับ ก็เกี่ยวกับการที่เคยย้ายแนวไปนะ ตอนนี้ผมมี2แนวแล้วนะครับ นั่นก็คือ Gamer Gang Caster TV นั่นเองนะครับ แนวนี้ก็จะรวมเหล่า caster ของเพื่อนผมนั่นเองนะ ซึ่งแนวนี้มาจากแนวแรกของ Banana Kung นั่นเองนะครับ ก็ อ้าว เฮ้ย กวนนะ นะฮะ ยังดูได้อยู่ไหมนะ นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังกด sub มาถึงปัจจุบันนี้นะ แล้วก็ยังดูแนวนี้อยู่เนี่ย ผมก็ขอบคุณด้วยนะ แล้วก็อันนี้จะลง2แนวนะ คือ เอ้ย 2แนวนะ เอ้ย 3แนวเลยดีกว่า เนื่องจากว่าแนวนี้ แนวแรกก็คือแนวนี้นะ แล้วก็จะทิ้งลิ้งแนลนี้ไว้ใต้ description นะ ในเฉพาะกับแนวที่ผม ที่ไม่ใช่แนวนี้นะ ที่ผมลงคลิปนี้นะ แล้วก็จะฟื้นฟูกลับมานะ ส่วนรูปโปรไฟล์เนี่ย ใช้แค่ชั่วคราวนะ รอได้รูปโปรไฟล์ถาวรเมื่อไหร่ผมจะเปลี่ยนไปใช้ทันทีนะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ช่วยมา Subscribe ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ